มีนายโฟร์ทค่ะวันนี้มาร่วมงานกับทาง Grab เป็นไงบ้าง
ครับ สุดยอดคนเยอะมากครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ
คนเยอะมากแบบมีตั้งแต่ริมไปจนถึงหน้าเวทีนู่นเลย แล้วมีร้านอาหารด้วย จริงๆ ตอนแรกอยากแวะชิมแต่ว่าไว้แวะชิมหลังงานดีกว่า
อ่าฮะ อ่าฮะตอนนี้มีอาหารหลากหลายเลยมาเต็มทั้งลานเลย
อาหารเยอะมากครับ ใช่ใช่เดี๋ยว
เล่นเกมบนเวทีเป็นไงบ้างเมื่อกี้
สนุกดีครับ
อ่า
เกมเมื่อกี้
เกมเมื่อกี้
อะไรนะข้าวหมูอะไรนะกินนารี
ข้าวหมูกินรีเจมีไนน์
ข้าวหมูกินนารี
แต่วันนี้มาสร้างตำนานอีกแล้วนะทำลานสแควร์ที่เซ็นทรัลเวิลด์แตกอีกแล้ว
แล้วแต่ โอ้ยไม่ไม่ไม่แตกหรอกยังอยู่ยังอยู่
โอ้ย ไม่มีไม่ได้แค่ไม่ใช่
ยังอยู่
ไม่ใช่มีแค่แฟนคลับพวกเรา มีแฟนคลับพี่พ็อกซี่
อ่า
ใช่ไม่ไม่
มีพี่เบลล่า มี 4EVE อยู่ครับ
อ่า
โอ้
แต่ที่จริงคุณแฟนคลับมาเชียร์เราแน่นมากเลยความรู้สึกเราเป็นยังไง fulfill ขนาดไหน
เชียร์เราเต้น
เชียร์เราแน่นมาก
แน่นมัน fulfill ขนาดไหนเขาให้กำลังใจเราเยอะเต็มทั้งลาน
อ๋อ ก็รู้สึกดีใจทุกครั้งที่มาให้กำลังใจครับ ก็รู้สึกดีใจดีใจ ตื่นเต้นด้วย
ชินหรือยังชินหรือยังรู้เจอแบบ
เจอคนเยอะชินหรือยัง
เริ่มที่จะ
ก็ยังตื่นเต้นอยู่ดี
ใช่เริ่มที่จะปรับตัวได้ ค่อนข้างจะปรับตัวได้
อ่า
แรกๆเดี๋ยวไม่ไหว
ตอนนี้ก็ตื่นเต้นอยู่
เดินเดินแบบขาสั่นแบบ
ขาสั่นเลยเหรอ
ใช่นี่พัฒนาแล้วขาไม่สั่นแล้ว
อ๋อ
ใจสั่นแทน
อ่าโอเค
เออ
เพราะเมื่อ
เอา
เดินเดินไป
กี้เห็นเจมีไนน์เดินเข้ามาคือมองแบบ
เออมองคน
เออ
มองไอ้นี่มาก
เยอะ
มองอาหารด้วยครับ
อ๋อมันน่ากิน
<laughs> อาหารมันเยอะแต่คนก็เยอะคนก็เยอะใช่ใช่คน
เขาหิว
ไม่ได้กินข้าว
ก็เยอะ อะไรนะครับ
ไม่ได้กินข้าว
กินกินแล้วแต่อยากกินอีก
อ่ะงั้นถามความรู้สึกหลังจบงาน fan meet หน่อยเป็นไงบ้างมัน fulfill ขนาดไหนจากงาน fan meet ครั้งนี้ของเรา
เจมีไนน์
เออ fan meet 2 วันติดเลยครับโอ้โหแบบเห็นแฟนคลับมากันทั้ง2 วันโซเอากันหมดเลยก็ดีใจครับมีบัตร live stream ด้วยที่คนต่างประเทศก็ยังดูได้ ก็เห็นมีคนดูอยู่มีคนแท็กทวิตเตอร์มานู่นนี่
อ่าฮะ
ดีมากเลยครับชอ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 บความรู้สึกแบบ
กะ
เห็นว่ามีแบบโหมดน้ำตาร่วง
อยู่บนเวที
ที่ได้ยินหมดน้ำตา
ไม่มีใครน้ำตาร่วงไม่มี
โอ้โห
นี่คนนี้
insert ภาพ insert
เต็ม
ไม่มี
ภาพ insert ภาพ
โซเชียลเลย
เออ
insert ภาพ
เต็มโซเชียลเลย เรายอมรับเถอะว่าเราร้องไห้
เออเหรอโอ้ร้องแค่
เออ
ก็ร้องไห้ไม่ได้ร้องไห้เสียใจอะไรหรอกพี่
วันเดียว เออร้องไห้มันร้องไห้ดีใจปลาบปลื้มปิติ
ใช่ดีใจ
ปลื้มปริ่ม
ว่าพวกเราเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่
อ่า
มีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเอง
ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษ
ใช่แล้วแล้ว
แต่เราเป็นนักร้องนำเลยนะโฟร์ท
ครับ
เราเป็นนักร้องนำเลยนะร้องนำชาวบ้านเลยนะ
วง ลองนำชาวบ้าน
อ๋อร้องนำใช่ป่ะ
ก็เออ
ร้องไห้นะ
ร้องให้นำเลยนะ
อ๋อร้องไห้นำ
แข่งกับพร้อมแข่งกับพร้อม
อ๋อ แข่งกับพร้อม
เออ ยังไงก็บอกเพียงไงเป็นไงตอนนั้นหลังจากที่ได้อ่านข้อความอะไรที่มันปรากฏบนจอแล้วมันทัชใจเราขนาดทำให้แบบน้ำตาไหลมาก่อน
มัน
ด้วยความที่มันเป็นเซอร์ไพรส์ด้วยแหละ แบบมันคาดไม่ถึงแล้วพอหันไปอ่ะมันเป็นภาพที่
อ่า
คนถือป้ายแล้วก็ถือเป็นแฟลชอะครับ
อ่า
เออเป็นภาพที่ผมอยากเห็นมาตั้งนานแล้วไงแล้วพอหันกลับไปโอ้ไม่ดีเลยตายแน่
อ่า
คือโฟนนี่คือขนาดยังไม่หันมาก็คือไปแล้วนะ
ไปแล้ว
ใช่ดีใจ
คือตอนนั้นความรู้สึกมันเป็นยังไง
ความรู้สึกทั้งดีใจ ดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเองครับว่าอย่างที่ผมบอกเด็กเด็กธรรมดาคนหนึ่งอายุ18สองคน แล้วก็เพื่อนๆในแก๊งพวกเราอะไรเงี้ยก็ซ้อมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผ่าน acting เขาเรียกว่าอะไรผ่านการเรียน acting ผ่านการเรียนร้องเพลงการทำซ้อมมา ถือว่านานพอสมควรกว่าจะได้มาเป็นซีรีส์เรื่องนี้ครับ ก็รู้สึกพอซีรีส์ออกมาแล้วกระแสตอบรับดีมากก็เลยดีใจมาก
แต่พวกเราก็ไม่ยิ่งหย่อนเลยนะใส่เต็มทุก part เลยในโชว์วันนั้น
ๆ ใช่
ก็แน่นอน เตรียมโชว์มาเยอะ
ใส่เต็ม
เยอะมาก
เตรียมโชว์มาเยอะก็ต้องโชว์ให้ทุกคนดูเยอะ
part ไหนที่ลุ้นที่สุดที่กังวลที่สุดจากที่ในบนโชว์บนเวทีวันนั้น
part ที่ลุ้นที่สุดเหรอ
เต้นรำ
อ่ะของคุณเต้นรำเหรอ
ไม่รู้อ่ะคุณ
อีกนิดอ่ะนะ
ไม่รู้ผมว่า ผมตั้งใจกับทุกโชว์
อ่า
ทุกโชว์เนี่ยผมไม่มีกังวล
อ่า
เก่งปะแนวเอิด
อ่า
ไม่อันนี้ความตั้งใจมันไม่ใช่เอิดมันตั้งใจ
ไม่เขา ใช่ตั้งใจตั้งใจ
ดีดีแล้วที่ตั้งใจ
ค่ะ
กลัวกลัวกลัวผมเอิดไปไง
ไม่เอิดไม่เอิดตั้งใจดีดีดี
โอเคขอโทษนะครับเมื่อกี้ที่เอิดไปครับขอโทษครับ
อ่ะพอผ่านไปแล้วมันโล่ง
โล่งโล่งไหมสบายขึ้นไหม
มันยัง
อย่าทำอีกนะ
อยากทำอีกเหรอ
เออใช่คิดถึง
อย่าทำอีก ชอบ
เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะว่าเรากำลังจะมีไม่ล้อเล่นไม่มี
ชอบผม
อ่า
อะไร
แต่จริงๆ
อะไรนะอะไรนะ
แล้วมัน
เพราะว่าพูดเลยเพราะว่าเราหลุดเก่งอยู่แล้ว
อ่า
เออ
ไม่มีไม่มี
ข้างๆดูชินแล้วอ่ะ
อ่า
ไม่รู้ยังไม่รู้เป็นเรื่องของอนาคตครับ
เราไม่รู้
เรื่องของอนาคต
แต่กระแสเรียกร้องจากแฟนคลับต่างประเทศที่อยากให้ไปมีงาน fan meet ต่างประเทศมาเยอะมาแน่นมากเลยนะ
ใช่แล้วเพราะเรากำลังจะมี
อ่า
กัมพูชาก็ไปกัมพูชาพรุ่งนี้เลย
ใช่กัมพูชาไปกัมพูชา
อ่า
ไป fan meet กัมพูชา
อุ้ยครั้งแรกเลยปะ
กัมพูชา
ครั้งแรกเลยปะที่บินไปครั้งแรก
ครั้งแรกเลยครับใช่
แรก
เป็นยังไงบ้างอ่ะพอแบบโอ้ต้องไป
อ่า
fan meet ต่างประเทศแฟน
ตื่นเต้นไหม
คลับไทยก็
เออ
ยัง
ผมกลัวว่า
เขาจะไม่รู้จักเรา
เขาจะไม่รู้จักเรา
เอ้ยเดี๋ยว
ถ้าเกิดไปแล้วสนาม
โซเอา
บัตรมันโซเอา
บินแตกทำไงอ่ะ
สนามบินแตกเหรอจริงเหรอ
สนามบินแตกแล้วก็ขึ้นเครื่องไม่ได้
เราก็ขึ้นเครื่องไม่ได้แล้วเราก็ไม่ได้ไป
แล้วเราก็ ไม่ได้ไปใช่
เอาแล้ว
เริ่มเลย
เริ่มเลยแล้ว
ก็คือเตรียมอะไรเป็นโชว์แฟนๆบ้าง
เตรียมเพลงครับพวกเราเพลงใหม่เนี่ยมีแน่นอนเขินให้หน่อย
เตรียมเพลงครับ เอาอีกแล้ว spoil อีกแล้วเหรอ
อ่ะ <laughs> ตายแล้ว
นี่คุณ spoil ไม่หยุดหย่อนเลยนะ
อันนี้บอกไม่ได้เหรอ
บอกได้ปะ
เอาเท่าที่บอกได้ไง
โอเคเราจะไม่ไปไม่มีไปร้องเพลง
ไม่มีเพลง
ไม่มีแล้วเหรอ
อะไรทั้งนั้น เราจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นเราจะนั่งอยู่เฉย
ไม่ต้องพูดดีกว่า
เราต้องเตรียมโชว์เราต้องเตรียมโชว์สิ
ยิ่งพูดยิ่งแย่
ไป fan meet
แล้วเราไปทำอะไรก่อนเราไปทำอะไร
ไปพูดคุยไปนั่งเล่นครับ
ก็คือ
ไปกินข้าวกลางวันที่กัมพูชา
ไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรหรอก
เอาให้ดีเอาให้ดีเอาให้ดีเอาดีดีเอาดีดี
พอไป กินแล้วก็กลับบ้าน
ๆเราก็จะไป
เออ
ที่ไม่ถึงแล้วก็คือกลับบ้านเลยยืนเฉยๆแล้วกลับบ้านเลย
มิดเดียวไม่ใช่
ใช่
ใช่เฉยๆกลับบ้านเลยโอเคแค่นี้ครับ
แล้วมีอีกไหมคะนอกจาก
เขาไม่ไปดูแล้วนะเขาซื้อบัตรมา
เออ
มีอีกไหมมีแฟนไป
มีประเทศอื่น
นอกจากกัมพูชามีประเทศอื่นอีกไหม
มีครับมีประเทศอื่นอีกครับ
มีฮะมี ยิปเออ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นมีแล้วญี่ปุ่นมีประกาศ
ญี่ปุ่น อ๋อญี่ปุ่น
มาแล้ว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 ญี่ปุ่นแล้ว
ญี่ปุ่นประกาศแล้ว ใช่ปะ
ว่า
ญี่ปุ่นประกาศแล้ว
ญี่ปุ่นและไม่รู้เหมือนกัน
แต่ไม่ให้พูดแล้ว
และมีอีกหลายประเทศเลย
อื่นๆอีกอื่นๆอีก
เลยได้เลย
และอื่นๆญี่ปุ่นและไทยครับ
รอติดตามใน GMMTV ครับ
เราทำงานหนักไปไหมอะ
อะไรนะครับ
เราทำงานหนักไปไหมในแต่
ดีครับผมชอบทำงาน
เออ
เหมือนกันครับทำงานหาตังค์ครับ
ทำงานหาตังค์ครับ
hustle hustle จากศูนย์เนี่ย
Yeah bro
ยาวแว้
ทวงคืนได้พักผ่อน
อ่ะเรารู้สึกว่าเราทำ
มีถึงขั้นมีแฮชแท็กทวงคืนเออแฟนคลับเขาเป็น
อะไรนะครับ
อยากให้เราพัก
ห่วง
อ๋อไม่ต้องเ
อยากให้เราพัก
ไม่ต้องเป็นห่วง
ป็นห่วงพวกเรา
งานถาโถมเข้ามา
ใช่พวกเราอยากได้งานทุกวัน
อะไรนะเจมีไนน์เคยบอกว่าอะไรนะ
บอกไปบอกไปลูกบอกไป
เจมีไนน์เคยบอกว่าอะไรนะ
เคยบอกว่าอะไรนะทำงานได้เท่าไหร่นะ
24 ชั่วโมงครับ
เออ
เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยว
เขาเป็นห่วงเรื่องสุขภาพ
พักก่อน
ก่อนหน้านี้เราไปเขาเป็นห่วงว่าเราไปโรงพยาบาล
อะไรนะครับ
เห็นกันเราป่วยไปโรงพยาบาลก่อนขึ้นงานแฟนมีต
อ๋อมันก็ต้องมีบ้างอะไรอะไรเนี่ยมันก็หายแล้วครับหายแล้วหายแล้วใช่
เขาก็เป็นห่วงไงว่าเอออาจจะเกิดจากการพักผ่อนน้อยอะไรอยากให้เขาเราได้พักบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่ด้วยสภาพอากาศด้วยแหละครับตอนนั้นแต่ว่าตอนนี้โอเคแล้วตอนนี้โอเคแล้วตอนนี้ very
ตอนนี้เจมีไนน์คนเดิมกลับมาแล้ว
very แข็งแรง
เอาจริงๆอย่างที่บ้านเขาเป็นห่วงไหมครอบครัวเราเขาเป็นห่วงไหมเราทำงานหนักกันขนาดนี้อายุแค่18เองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ดีเขาชอบ
เอาจริงเหรอ
<laughs> เขาชอบให้หาเขาชอบให้หาตังค์
โอ้โห
แล้วในแง่การดู
ยอด
เอ้า
ในแง่การดูแลตัวเองเราดูแลตัวเองยังไงบ้างแต่ละคน
เออดูแลยังไง
อะไรนะครับ
การดูแลตัวเองยังไง
ดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ไม่เจมีไนน์เนี่ยต้องกินผัก
ไม่กิน
อ้าวเจมาไม่ยอมกินผักไง
คุณต้องกินผักได้แล้วคุณจะได้แข็งแรงเหมือนผม
ไม่เอา ไม่ต้องกินผมก็แข็งแรงได้
ผมเนี่ย energy ตลอดเวลาไม่ป่วยเลย
เหรอ
แปลว่าโค้ชแข็งแรงกว่า
ครับแข็งแรงครับ
เพราะว่ากินผัก
ใช่เพราะกินผัก
เออ
เออโอเคแข็งแรงไปเลย
สรุปทั้งคู่ว่าพร้อมสู้งานนะ
พร้อมครับพร้อม
พร้อมครับ
ร่างกายตอนนี้ก็คือ 100%
ดูแลตัวเองยังไงก่อน อะไรนะ สรุปดูแลตัวเองยังไงก่อน
อะไรนะครับ
เจมีไนน์ดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ดูแลตัวเองยังไง
ดูแลตัวเองยังไงกินกินแล้วก็กินครับ
กินแล้วก็นอนนอนให้เพียงพอ
เออกินกินแล้วก็กิน
กินแล้วก็กินอย่างเดียว
เออ กินกินแล้วก็นอนแล้วทำไง
ฝากบอกแฟนๆไม่ต้องเป็นห่วง
ฝากบอกแฟนๆไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องเป็นห่วงเรา
ไม่ต้องเป็นห่วงครับไม่ต้องเป็นห่วง
ฉันยังโอเคบอกเลย
ไม่ต้องเป็นห่วงฉันยังโอเคเออ
โอเค
โค้ชล่ะลูก
ครับ
หัวละ
ก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับผม พยายามจะทำให้ สุขภาพผมดีตลอดเวลาจะได้มีแรงมาผลิตผลงานที่ดีๆให้ทุกคนชื่นชอบครับ